ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะปีใหม่ไทยแล้วกิ่งฟ้าขออวยพรให้แฟนช่องที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆหรือว่าท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของกิ่งฟ้าเป็นคลิปแรกก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะสุขกายสบายใจขอให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองอะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสติและปัญญาที่ดีถ้าสติมาปัญญาเกิดกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปของวันนี้อย่างเช่นเดิมนะคะขออนุญาตชี้แจงก่อนเลยก็คือกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือว่าทำนายโดยกว้างนั่นเองเราเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติขอทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปรับพลังงานด้านดีๆมารับกำลังใจดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะส่วนท่านใดอยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าในคลิป YouTube มันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบนมันสามารถปรับได้นะคะถ้าทุกท่านโอเคกับ normal speed หรือว่า speed ปกติของกิ่งฟ้าแบบนี้ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องปรับนะคะแต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นนะคะก็ไปกดได้เลยมันจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าถ้าอยากให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบหรือว่าความโอเคของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนการสนับสนุนของกิ่งฟ้านะคะขอแจ้งเลยนะคะว่ากิ่งฟ้าต้องขอบพระคุณมากๆนะคะในปีที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนหรือสัปดาห์หรือวันที่ผ่านมาที่หลายๆท่านสนับสนุน Super Thanks ของกิ่งฟ้ามาเยอะมากๆขอบพระคุณจากใจจริงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆจริงๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนนะคะกิ่งฟ้าต้องแจ้งก่อนกิ่งฟ้าไม่ได้มีการรับสปอนเซอร์ใดๆในช่อง YouTube นะคะฉะนั้นการสนับสนุนกิ่งฟ้าก็คือการกด Product ต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าใช้เองจริงๆมันจะอยู่ด้านล่างใต้ description ใน YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าความสวยความงามที่กิ่งฟ้าใช้จริงๆแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่กิ่งฟ้าใส่นะคะไม่ว่าคุณจะเห็นทั้งใน Face ในInstagram หรือว่าใน YouTube ตรงนี้นะคะกิ่งฟ้าก็จะแปะเอาไว้ด้านล่างให้ทุกท่านได้กดเลือกซื้อกันได้เลยนะคะถ้าทุกท่านกดในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆในการต่อยอดในการทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็จะทำให้แบบพัฒนาช่องต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะคะต้องขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะประจำเดือนมกราคม 2568 หรือ 2025 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ราศีสิงห์นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Determination Divine Support. Five of Wands, Four of Swords, The Sun, The High Priestess, Nine of Cups, Ten of Pentacles, The Devil, Ten of Swords, Three of Swords, The Magician, The World, and the last one, the Temperance นะคะ โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย คือช่วงระยะเวลานี้ราศีสิงห์เหมือนคุณมีเรื่องที่ต้องคิดเรื่องกังวล แต่กิ่งฟ้ามองว่าบางคนอาจจะบอกว่ากำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่าง มันเลยอาจจะมีความเครียดเข้ามากลัวทำแบบไม่สำเร็จหรือว่าเอ้ยแบบมีความตั้งใจมากๆ มันเลยแบบอยากให้ผลออกมาดีอะไรเงี้ย กิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอเป็นกำลังใจให้คุณว่า ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี ถือว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็คือเต็มที่นะคะ เพราะว่าไพ่มันเลยขึ้นแค่เหมือนแรงกดดันเรื่องความเครียดเรื่องความวิตกจริตแบบอะไรที่แบบไปก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เครียดเลยค่ะอาจารย์ แต่มันอาจจะมีเนื้องานที่เข้ามา แล้วเป็นเนื้องานที่เราต้องละเอียดถี่ถ้วนมากๆนะคะแล้วก็บางคนอาจจะแปลว่าเพิ่งเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่เรารู้สึกไม่คุ้นเคยก็เป็นได้ มันเลยทำให้รู้สึกว่าจะต้องทำยังไงฉันต้องเริ่มต้นจับจุดตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวคุณก็จะเก่งเองไม่ต้องห่วงค่อยๆใช้ระยะเวลาค่อยๆสั่งสมประสบการณ์อย่าไปรีบร้อนอะไรกับมันมากแต่แค่ว่ามีความตั้งใจก็พอแต่อย่าเครียดจนเกินไปนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนหมั่นปฏิบัติดีในรูปแบบต่างๆนะคะจะบอกเลยว่าวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะฉะนั้นอย่าพูดอะไรที่แบบไปสาปแช่งคนอื่นถึงแม้เขาจะไม่ดีกับเราแค่ไหนอย่าเด็ดขาดนะคะให้พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดีนะคะสำหรับตัวเราและก็ผู้อื่นกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าถ้าเราพูดสิ่งดีๆสิ่งดีๆมันจะดึงเข้ามาหาตัวเราเองเยอะนะคะเหมือน law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดนะคะประมาณนี้แล้วก็รวมถึง เรื่องวาจาวาทศิลป์ของคุณเนี่ยถ้าเราพูดดีเรามีสติในการพูดเงินทองของคุณก็จะเข้ามาจากการสื่อสารการเจรจาต่างๆอย่างมากนะคะแล้วก็รวมถึง สิ่งดีๆพลังงานด้านดีๆหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่มีใครวิเศษกว่าใครทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนางฟ้าเทวดาแบบสิ่งที่ดีคอยปกปักคุณอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าถ้าเราปฏิบัติดีเขาก็อยากที่จะมาคุ้มครองสามารถช่วยเหลือเราได้แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีใครจะอยากอยู่ใกล้เรานะคะอันนี้คือคิดง่ายๆนะคะเช่นเดียวกันฉันได้ฉันนั้นนะคะแล้วก็มีคำหนึ่งถึงแม้ว่ากิ่งฟ้าจะบอกคุณว่าคำพูดคำเจรจาของคุณจะโดดเด่นแต่ให้คิดก่อนพูดด้วยคิดก่อนที่จะสื่อสารพิมพ์โพสต์แชทคุยด้วยนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเพราะว่าพลังงานขึ้นว่าเรามาระวังการมีปัญหาหรือทะเลาะกันกับคนหมู่มากนะคะหรือว่าบางทีบางครั้งมันอาจจะแปลว่าช่วงนี้ประชุมเยอะก็ได้ถ้ามองในแง่ที่ดีคือประชุมเยอะก็ได้นะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ขอให้คุณแคร์ในเรื่องสภาวะจิตใจของตัวเองก่อนแล้วก็ เขาเรียกว่า respect ตัวเองด้วยแล้วก็ให้ความเคารพแล้วก็รักและเคารพตัวเราเองให้มากนะคะในทุกๆด้านนะคะไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานเรื่องอื่นๆด้วยนะคะแต่จริงๆกิ่งฟ้าจะบอกเลยพลังงานของคุณมันขึ้นความรุ่งเรืองนะคะความรุ่งโรจน์นะคะแต่แค่ว่าทำอะไรแค่จะต้องแบบคิดหน้าคิดหลังให้เยอะๆนะคะอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้อย่าไปหูเบาเท่านั้นเลยนะคะถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้มีสติทุกอย่างก้าวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างเราเอาตัวรอดได้แน่นอนนะคะพลังงานเลยขึ้นบางทีมันเป็นการจบจากบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็เป็นได้นะคะหรือการ เติบโตไปข้างหน้าการก้าวกระโดดไปข้างหน้าค่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาดูนะคะเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Cups นะคะขึ้นมา2ใบก็เอา2ใบนี่แหละค่ะ Six of Cups Nine of Wands นะคะ Three of Wands The Hierophant นะคะแล้วก็ Two of Swords คือถ้าสมมติใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์การ creative ต้องมีไอเดียอยู่เสมอศิลปะความงามนะคะแม้กระทั่งอาหารก็สามารถเป็นศิลปะได้การสมมติตกแต่งหน้าเค้กรูปรสกลิ่นเสียงคือมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ทุกชนิดอะค่ะ ดีทั้งหมดหรือสื่อออนไลน์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เกษตรกรรมพืชสวนไร่นาอาชีพที่ต้องเดินทางเป็นอาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นอาชีพที่ต้องให้วิชาความรู้ผู้อื่นอะไรเงี้ยค่ะหรือการสื่อสาร หรือว่าการเจรจาต่างๆหรือการพบปะผู้คนจะค่อนข้างดีมากๆบางคนอาจจะบอกว่าไม่พบปะผู้คนเลยค่ะเป็นนักเขียนก็ยังได้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารจะค่อนข้างดวงขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ถ้ามองอีกมุมนึงช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจมี choice ที่ต้องเลือกนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานแนวลักษณะงานเดิมหรือต้องเจอคนเดิมๆเก่าๆก็เป็นได้แบบเพื่อนร่วมงานเก่าที่เคยร่วมงานกันหรือว่าลักษณะงานที่เราเคยผ่านมาแล้วเราอาจจะต้องกลับไปทำอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้หรือแบบประหนึ่งว่าต้องปัดฝุ่นหรือตำราออกมาอีกรอบหนึ่งเอามาทำใหม่กลับมา renovate กลับมาปรับปรุงกลับมาทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นได้บางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งหรือว่าไปทำงานที่อื่นเลยก็มีเพราะพลังงานขึ้นการเติบโตการเจริญก้าวหน้าการไปอีกที่หนึ่งเพื่อดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะหรือมี plan ที่จะแบบไปที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นได้โอ้แล้วไพ่ขึ้นดีมากโอ้เป็นไพ่ใบเดียวนะคะในสำรับนี้ที่เป็นไพ่บิกินี่นะคะ initiation นะคะเริ่มต้นด้วยดีเห็นไหมทุกๆอย่างถ้าคุณกำลังเริ่มต้นกำลังจะทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้ลงมือทำได้เลยขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจมีสติราบรื่นราบเรียบแล้วดีมากๆเนี่ยพระพิฆเนศขึ้นคือความมงคลความสิริมงคลความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์จะเป็นของคุณนะคะขอให้คุณแค่ปฏิบัติดีเป็นพอนะคะ แล้วก็เนี่ยไพ่ขึ้นคำว่า Elysium นะคะคือหมายถึงว่า Elysium คือมันหมายถึงว่าการลี้ภัยการแบบเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่การหลบหลีกอะไรบางอย่างคือการแบบไม่ต้องการปะทะอะไรเงี้ยแต่เป็นได้ถ้ามองอีกมุมอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นว่าเรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องที่แบบเราต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มันต้องทะเลาะถ้าสมมติว่าเราใช้อารมณ์มันพังทลายแน่นอนมันก็จะไปกลายเป็นว่าไฟกับไฟรวมกันก็จะกลายเป็นปรมาณูเลยทีเดียวนะคะระเบิดตู้มเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเราใช้แบบความสงบในการแก้ไขใช้สติในการแก้ไข นะคะ มันก็จะดีขึ้นค่ะหรือว่าการเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังแบบปะทุอารมณ์อยู่ก็ดีแต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเดินออกมาอย่างเดียวไม่ได้นะดูนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องใจดีกับทุกคนบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องใช้การไฟท์การบุกการลุยบางสิ่งบางอย่างก็ต้องสงบเราต้องรู้สถานการณ์ว่าเราต้องจัดการยังไงแต่ไพ่มันขึ้นว่าบางคนอาจจะมีการเดินทางออกจากแบบที่ทำงานเดิมเหมือนว่าไม่อยู่ที่ทำงานเดิมแล้วฉันจะไปทำที่ใหม่แล้วเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแล้วไพ่ขึ้นEpicurean นะคะคือเจ้าสำราญคือมันแปลได้เหมือนกันว่าถ้าใครที่ทำงานพวกแนวฟรีแลนซ์ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงนี้จะค่อนข้างดีมันเหมือนกับว่าเราสามารถแบบเป็นอิสระทางความคิด เรื่องเวลาต่างๆแต่เราเองก็จะต้อง fix เวลาตัวเองให้ดีนะเพราะเราทำงานแบบอิสระนะคะแต่พลังงานแบบนี้คือมันแปลว่ามี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าเราอาจจะต้องมีการพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่ามีการเข้าสังคมเยอะยิ่งขึ้น หรือใครที่ทำอาชีพต้องพบปะเข้าสังคมงานอีเวนต์ต่างๆดีมากนะคะแล้วเนี่ยขึ้นการเฉลิมฉลองด้วยนะจริงๆแล้วผู้ชายกำลังถือแก้วไวน์เหมือนเฉลิมฉลองกำลังที่จะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆแล้วไพ่ขึ้นทีมเวิร์กนะคะก็คือแปลว่าอะไรต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นเยอะเหมือนกันอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเลยแต่ก็ทีมเวิร์กของคุณจะดีมากกว่าเสียงงไหมคะมันอาจจะมีแบบ คนหนึ่งที่เราอาจจะไม่โอเคแต่คือเราก็ต้อง professional อะทำงานให้ได้กับทุกคนเราจะเอาแบบทุกอย่าง perfect แบบทุกคนดีหมดมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ 100% แต่ส่วนมากนะคะจะเข้าใจแล้วก็จะปรับปรุงหรือว่าพยายามที่จะพยายามหาจุดตรงกลางเหมือนประชุมหาจุดตรงกลางให้เจอได้ถือว่าดีค่ะดีมากๆในเรื่องการทำงานของคุณนะคะจะทำอะไรก็ตามแต่บางทีบางครั้งต้องปรึกษาคนรอบข้างแต่ก็จะมีคนคอยสนับสนุนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่ะการเรียนเป็นได้ทุกรูปแบบบางคนเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกต่อปริญญาต่างๆเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อต่อยอดทางธุรกิจไปได้หมดดีดีมากๆเรื่องการเรียนการศึกษาเด็กบางคนกำลังวางแผนที่จะเรียนต่อเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะคะดีหมดเลยค่ะเรื่องการเรียนของคุณค่อนข้างโอเคมากๆใครคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปเรียนต่างๆดีมากๆหรือเรียนเสริมในเรื่องแบบวิชาการต่างๆหรือว่าเรียนเสริมในเรื่องภาษาต่างๆก็ค่อนข้างดีจริงๆอ่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เด่นในเรื่องการเรียนการศึกษาและสติปัญญาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ เลิศฉลุยสำหรับเรื่องเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะการเงินนะคะ Ace of Wands ขึ้นมา The Hangman นะคะ Three of Pentacles Ten of Cups นะคะ Page of Wands แล้วก็ Ace of Swords การเงินของคุณจริงๆโอเคใช้ได้มากๆนะคะแต่มันก็จะมีบ้างล่ะค่ะที่แบบว่าเรารู้สึกว่าโอ้กว่าจะได้มาแต่ละบาทมันเป็นทุกคนค่ะแทบจะทุกอาชีพนะคะว่าเงินมันหายากอาจจะยากกว่าปกติแต่จะบอกเลยว่าคุณได้มาแน่นอนเงินไม่ต้องห่วงนะคะ แต่แค่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้เอาเงินเก่าออกมาใช้เพราะว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องใช้หรืออาจจะเอาไปลงทุนทำอะไรถ้าเราจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้แหละมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนในการใช้ตังก้อนโตนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะเอาเงินไปใช้เกี่ยวกับเรื่องพวก เหมือนอุปกรณ์ที่อยู่ในแบบอีนู่นพังอีนี่เสียอะไรเงี้ยการซ่อมแซมต่างๆหรือว่าไปทำเสริมสวยเสริมหล่อหัตถการศัลยกรรมอะไรก็ตามแต่มันเป็นสิทธิ์ของคุณเป็นเงินของคุณแหละแต่พลังงานก็ขึ้นว่าใช้เงิน อย่างมีสติอันไหนมองแบบให้มันถูกต้องอันไหนจำเป็นอันไหนที่มันไม่จำเป็นแต่บางคนอาจจะใช้เงินกับครอบครัวบริวารบุตรลูกสรรพสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ตามแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณทำงานหนักมากเท่าไหร่เงินคุณก็จะเข้ามามากเท่านั้นนะคะแต่เงินบางคนอาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องมรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่ามาจาก ต้นตระกูลหรือมาจากการที่เราเองอาจจะแบบอยู่ดีได้มันมาจากการสืบทอดต่างๆก็เป็นได้ และไพ่ขึ้น gentle breeze นะคะคือสายลมจอยคือความสุขนะคะนี่เขาแปลเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็พลังงานมันขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าอะไรที่มันไม่ดีจะมีเหตุออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วกิ่งฟ้าก็เตือนคำเดิมว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครจะร่วมลงทุนอะไรกับใครต้องมีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะป้องกันการโดนหักหลังป้องกันการโดนเอาเปรียบแล้วก็ป้องกันการผิดพลาดในเรื่องการทำเงินหรือการทำงานหรือเรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะคะแต่จริงๆกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าการเงินคุณค่อนข้างโอเคมันเขาเรียกว่า flow ค่ะมันไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะแต่อาจจะมีเหตุต้องใช้อยู่บ้างแต่มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่านี่เป็นกังหันลมคือมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรฉะนั้นการเงินกิ่งฟ้ามองว่าใช้ได้แล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทค่ะคนโสดสนิทพลังงานขึ้นการแย่งชิง <laughs> แต่ถ้าบางคนเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งเริ่มมีใครนะคะคือพักหัวใจไปก่อนยาวๆเลยนะคะแต่จริงๆเอาตรงๆนะโสดแล้วรวยกว่าค่ะเพราะว่าบางคนน่ะโสดแล้วไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียน เรื่องอนาคตต่างๆไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะทุกคนอันนี้กระซิบไว้เลยนะคะกิ่งฟ้าชอบพูดเป็นประจำจนติดปากมันเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเราเจอคนรักที่ดีก็ควรที่จะไปต่อแหละแต่พลังงานตอนนี้เนี่ยคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นรักที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่หรืออาจจะแบบมีความแตกต่างกันมากมีความไม่ลงตัวนะคะกันเท่าไหร่ที่จะเข้ามาหรือตัวเราเองหรือคนที่เราเข้าไปคุยอยู่เนี่ยลึกๆแล้วยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครใหม่มันก็เลยจะแบบ ความรักยังไม่ค่อยโฟลว์ในเรื่องคนที่โสดนะคือแบบว่าโสดไปก่อนในเดือนนี้แค่เดือนนี้เดือนหน้าค่อยมาลุ้นใหม่ก็ได้นะคะแต่บางคนอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแล้วแบบต้องเลือกหรือว่าคนที่เราเข้าไปหาคุยกับเขาเนี่ยเขาอาจจะมี choice เยอะก็ได้นะคะเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้มันเป็นลักษณะเขาว่าตอนเนี้ยโสดแล้วมันดีมากเลยเห็นไหมเงินแบบผู้หญิงคนนี้ยืนเดี่ยวๆสวยๆแต่เงินรอบทิศเลยอ่ะฉะนั้นกิ่งฟ้าเป็นกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าเลือกเงินก่อน <laughs> นะคะความรักเดี๋ยวค่อยมีก็ได้ไม่เสียหลายอะไรนะคะ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนกันสูงมากๆถ้าคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เราดูสถานการณ์และมันเข้ากันได้ทั้งนิสัยใจคอทั้งทัศนคติความเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกมันโอเค รู้สึกมากกว่าโอเคด้วยซ้ำไปกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงจบจากสถานะเดิมคือแบบโสดกลายเป็นคนที่มีคู่สูงเพราะว่านี่จริงๆไพ่ขึ้นคู่แท้หรือคู่ที่เหมาะสมหรือว่าคู่ที่มีคำว่าศีลเสมอกันและความรักของคุณจะมั่นคงจริงๆขึ้นดีมากๆมีโอกาสที่จะได้แฟนได้คู่สูงมากๆถ้าคุณคุยมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะถ้าเป็นคนที่ใช่จริงๆถ้าไม่ใช่ก็ขอให้มีเหตุหลุดพ้นออกจากกันไปสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ King of Swords Queen of Swords King Queen ขึ้นมาหมดเลยนะคะ Six of Swords ขึ้นมานะคะ King of Cups แล้วก็ The Judgment โอเค Judgment ขึ้นมาในพลังงานทั้งหมดเนี่ยกิ่งฟ้าจะบอกว่า ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันแบบนอกใจกันมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้กิ่งฟ้ามองว่ามันไม่มีปัญหาหรอกไปเรื่อยๆนะคะแต่มันขาดความหวานมันรู้สึกมัน stiff เกินไปมันแบบมันเส้นตรงเกินไป <laughs> นะคะฉะนั้นหาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างนะคะอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะไปสวีทหวานแหววกันบ้างก็ยังดีนะคะเพราะว่าพลังงานก็ขึ้นเป็นในเชิงคำว่าช่วงนี้คุณทั้งสองคนนะคะมันเหมือนต้องหาความหวานเติมเต็มให้กันจะดีกว่านะคะแต่บางคนบอกว่ามีปัญหาการทะเลาะกันถ้าเป็นปัญหาการทะเลาะกันที่ไม่ร้ายแรงมากกิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวคุณก็เข้าใจกันแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันอาจจะแปลว่ามีบททดสอบในเรื่องความรักเข้ามาอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเรามีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงรุนแรงมากๆในเชิงว่าแบบมันไม่สมควรที่จะให้อภัยแบบว่า มันเกินจะเยียวยามัน toxic มากเกินไปอะค่ะมันก็จะแปลว่าเป็นการจบลงแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นได้นะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอให้คุณเป็นการแบบเริ่มต้นรักกันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ สวัสดี สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะจะมาสวัสดีอะไร สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะต้องพูดตรงๆนะถ้าเราไม่ได้มีต้องพูดตรงๆคือเหมือนกับว่าไม่ได้มีบ้านเล็กบ้านน้อยไม่ได้มีการนอกใจกันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะแต่ถ้ามีการนอกใจกันมันเหมือนกับว่า กิ่งฟ้าก็ไม่อยากพูดคำนี้นะมันอาจจะมีถึงขั้นแบบจบกันในความสัมพันธ์หย่าร้างหรือว่าแบบทะเลาะกันรุนแรงก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่กิ่งฟ้าแค่เตือนอันนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปทะเลาะเอาไปตีกันเพราะนี่ทำนายกว้างนะคะมีสติในการฟังนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นบางทีบางครั้งเนี่ยมันมีการอะไรที่มันซ้อนซ่อนเงื่อนอะอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปมันจะไม่ใช่นะคะแต่ถ้าอะไรที่มันราบรื่นราบเรียบเรียบง่ายกิ่งฟ้ามองว่ามันใช่แหละสำหรับความรักเนาะก็ได้ไปต่อพลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณแต่งงานแล้วคุณอาจจะไปร่วมงานมงคลงานแต่งงานบุญต่างๆในช่วงนี้จะค่อนข้างดีจะทำให้รักกันมากขึ้นมันอาจจะแปลว่าเหมือนแบบต้องกระชับความสัมพันธ์ต้องอยู่ด้วยกันบ้างไปเที่ยวกันบ้างเนี่ยโอเคนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกไม่ได้มีปัญหาในเรื่องบุคคลอื่นซ้ำซ้อนในเรื่องความรักต่างๆก็แปลว่าต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างอนาคตแค่ว่าต้องมีเวลาให้กันบ้างนะเพราะบางทีบางคนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ประมาณนั้นสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้างสุขภาพเรามาระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอาการหนาวสั่นเป็นไข้นะคะระวังเรื่องอาหารการกินน้ำหนักขึ้นนะคะแล้วก็เรามาระวังในเรื่องการเดินเหินนะคะหรือพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆเป็นเหมือนแบบโรคทั่วๆไปอะค่ะแต่เรื่องอาหารการกินมันก็อันตรายเนาะบางทีเรากินหรือบริโภคอะไรที่มันแบบโซเดียมสูงน้ำตาลมากเกินไปโรคมันถามหาในอนาคตได้มันอาจจะไม่ส่งผลตอนนี้เนาะแต่บางคนส่งผลแล้วก็รักษาสุขภาพกันต่อไปนะคะแต่ถ้ามันแบบยังไม่ส่งผลหรือมันปริ่มๆนะคะคุณเองก็ต้องเช็คสุขภาพประจำปีด้วยนะคะอย่างน้อยปีละครั้งนะคะจะได้รู้เท่าทันสุขภาพร่างกายของเรานะคะการป่วยไม่ใช่เรื่องสนุกเลยค่ะมันหนักมากนะคะแต่คนจะดูแบบเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสุดท้ายจริงๆไม่ค่อยแบบใส่ใจนะคะแต่จริงๆอ่ะมันทรมานถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากกิ่งฟ้านะสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญมากๆอันดับต้นบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ก็ยังได้ใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะโลกเรามันมี2มุม มีมุมที่ดีพ่อแม่ที่โอเคมากๆคนที่มีพระคุณที่ดีมากๆกับอีกมุมนึงเหรียญมี2ด้านเนาะที่อาจจะไม่ค่อยโอเคนะคะกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะแต่อันนี้เป็นหน้าที่ที่กิ่งฟ้าจะต้องบอกนะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญบอกเสมอทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราแต่อันนี้กิ่งฟ้าจะดูเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองว่าทำกับอะไรแล้วดีนะคะไพ่ขึ้น homeless เลยอะค่ะเนี่ยทำบุญกับคนยากไร้โดยตรงทำทั้งคนทำทั้งสรรพสัตว์มูลที่ช้างก็ได้สรรพสัตว์ต่างๆที่เป็นหมาแมวจรหรือสรรพสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าเน้นทำกับ homeless โดยตรงเลยคือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของของบริโภคต่างๆก็ได้ให้กับคนยากไร้คนไร้บ้านหรือว่าคนที่ขัดสนต่างๆ1 บาทก็คือบุญแล้วถ้าเราทำด้วยใจสูง อย่างที่กิ่งฟ้าบอกว่าถ้าเรารู้จักเป็นคนให้หรือเป็นผู้ให้อ่ะมันจะพบความสุขนะคะแต่ต้องให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะการให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันต้อง limit ตัวเองด้วยไม่ใช่ให้จนกระทั่งเดือดร้อนแล้วเบียดเบียนตัวเราเองก็ไม่มันก็ไม่ใช่บุญนะคะแล้วก็ต้องให้โดยที่เราไม่คิดอะไรคืออย่างพระอาจารย์กิ่งฟ้าจะพูดเสมอว่าให้แล้วหันหลังกลับหมายถึงว่าให้แล้วให้เลยเราจะไม่มีคำว่าแบบฉันทำบุญคนไม่ขึ้นเลยถ้าเราพูดคำนี้แปลว่าลึกๆลึกๆในใจนะบอกไว้ก่อนว่าเราทำบุญแล้วแบบมันหวังอะไรบางอย่างซึ่งการทำบุญที่แท้จริงคือต้องไม่หวังอะไรคือทำแล้วทำเลยเท่านั้นเองนะคะเมื่อก่อนกิ่งฟ้าก็เป็นค่ะทำแล้วหวังผลเมื่อก่อนแบบโอ้เป็น10 ปีแล้วมั้งคะพอเรามาเข้ามาตรงจุดนี้เราจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อจริงๆการทำบุญที่ถูกต้องอ่ะมันต้องจิตบริสุทธิ์จริงๆนั่นคือบุญกุศลที่เกิดขึ้นแต่ทุกคนล่ะค่ะเป็นหมดทำแล้วมันแบบลึกๆอยากได้สิ่งที่ดีกลับมานะคะ แต่เราค่อยๆฝึกจิตตัวเองอะค่ะว่าทำคือทำไม่ได้คิดอะไร มันก็จะดีแล้วก็ส่งผลบุญกุศลที่ดีต่อตัวเราแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราได้ไวขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-4 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะใครทำใครได้เนาะแล้วก็ถ้าในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นค่ะงานอดิเรกที่เรารู้สึกชอบบางคนเย็บปักถักร้อยบางคนฟังเพลงปรับสมาธิบางคนเล่นโยคะบางคน social detox บ่อยๆกิ่งฟ้าทำบ่อยมากมันรู้สึกดีมากๆนะคะคือละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบ้างเอาเวลาไปพักผ่อนอยู่กับ สรรพสัตว์เลี้ยงของเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าบ้างมันจะทำให้จิตเราดีขึ้นนะคะจิตใจเราสำคัญที่สุดกิ่งฟ้าย้ำเตือนนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์จิตใจตัวเราเองการเคารพและรักในตัวเราเองสำคัญแต่ไม่ได้บอกให้เห็นแก่ตัวแต่การรักตัวเองเพื่อที่เราจะมีพลังงานดีๆและส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยเท่านั้นเองนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปกด Super Thanks ได้นะคะรูปหัวใจด้านล่างนะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางคือกิ่งฟ้ามีการแปะ Product ต่างๆเอาไว้ด้านล่างใต้ description สามารถกดไปดู Product ต่างๆที่กิ่งฟ้าใช้จริงจริงๆนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยถ้าคุณกดซื้อของในตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักเอาไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆน้อยมากๆแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปหรือว่าพัฒนาการทำช่องต่อไปเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากคลิป YouTube นะคะฉะนั้นก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ